สวัสดีครับ ป้องพาชิล วันนี้เป็นวันที่ สิบ แล้วนะครับ ก็พาน้องทองกวาวมาพักที่ขอนแก่นมันตราวารีนะครับ โรงแรมใกล้ๆกับบึงแก่นนคร โรงแรมอยู่ตรงนี้นะครับแต่เมื่อวานเนี่ย เอาไปชาร์จที่ อี วี Station Plus มานะครับ ก็ ดึกๆหน่อยเนี่ยไม่มีคนเลย เพียงแต่ว่าที่เซอร์ไพรส์คือเมื่อวานไม่เห็นเลย โรงแรมเนี่ยเขามีเป็น เอ ซี Home Charger ติดไว้ให้นะครับ ของ Fufa Plug โดยกฟผ พี อี เอ นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นนะ แต่ได้ยินมาเหมือนกันว่าโรงแรมหลายโรงแรมในในขอนแก่นหรือเมืองใหญ่ๆ จังหวัดใหญ่ๆ ของอีสานเนี่ยมีแล้วนะครับ เพิ่งเห็นเพียงแต่ว่าปัญหาคือ คือเราจะต้องมีตัวสายอะแดปเตอร์สาย คือชาร์จ พ่วงระหว่างตัวเครื่องกับรถของเราเอง ซึ่งอันเนี้ยไม่เคยคิดจะซื้อนะครับ แต่ว่าตอนนี้เริ่มต้องเปลี่ยนความคิดละ ถ้ามันมีอย่างนี้หลายๆโรงแรมเนี่ย มันต้องซื้อติดไว้แล้วเหมือนกันนะครับ เออ คล้ายๆระบบเหมือนที่ยุโรปเลยนะครับ ต่างคนต่างมีสายแล้วก็ไปเสียบ ซึ่งยุโรปเขาอยู่ตามเสาไฟฟ้านะ ตามฟุตบาท ซึ่งอันเนี้ยเจ๋งครับ แต่เมื่อวานดันมีรู้สึกจะมีรถ Fortuner อะไรเนี่ยมาจอดบังเต็มเลย ผมก็มองไม่เห็น แต่ว่าพอชาร์จที่ อี วี Station กลับมาแล้วเห็นนะ ก็เลยเออ มีประโยชน์นะครับ Fufa Plug อย่างน้อยถ้าโรงแรมไม่ได้มี <laughs> คนแย่งกันเยอะนะ ก็ชาร์จ ข้ามคืนไว้นะครับ เช้าก็รีบออกมาปลด อันนี้เยี่ยมมาก ชมครับไป เดี๋ยวเราไปไหว้พระ ก่อนจะไปวัดหนองแวง ไปพระธาตุแก่นนครนะครับ แล้วก็ไปหาอะไรกิน แล้วค่อยไปโคราชนะครับ เป็นคืนสุดท้ายละก่อนจะกลับกทม ตามครับ ออกจากโรงแรมก็ได้มาแวะนี่แหละครับ วัดหนองแวง นี่คือพระธาตุของวัดหนองแวงนะครับ พระธาตุแก่นนคร ก็เคยมาไหว้ทีหนึ่งละ เพื่อนซีตั้งแต่เด็กๆเลยเนี่ย เขาย้ายมาอยู่ที่ขอนแก่นก็พาผมมา ก็ข้างในสวยงามมากนะครับ เป็นพระธาตุซึ่งแบบหลายชั้น อาจจะดูสมัยใหม่หน่อยไม่ได้เก่าแก่ แต่ว่า ข้างในสวย ข้างนอกนี่ถ่ายมาก็คือมีเอกลักษณ์มากนะครับ มาก็ต้องไหว้ทุกที ไป เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในกันครับ ให้ดูบรรยากาศข้างในทีหนึ่งนะครับ บรรยากาศข้างใน ไม่ได้เยอะมาก โอเค ก็ถือว่าอิ่มบุญไปแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวก็จะไปวนรอบเมืองหาอะไรทานแล้วก็ค่อยๆบายๆแก่ๆค่อยตรงไปโคราชแล้วนะครับ โอเคมาแวะร้านอัมพรแหนมเนืองร้านดังในขอนแก่นนะครับแล้วก็นี่ซื้อแหนมเนืองชุดเล็ก หมูยอมีเส้นก๋วยจั๊บไปฝากที่บ้านหน่อยนะครับ ร้อยขอบคุณครับ <laughs> ไปเดี๋ยวซื้อไปฝาก โอเคกลับบ้านได้นี่มีของฝากแล้วครับ ไป ไหว้พระ พระธาตุแก่นนครเสร็จแล้วครับก็ ไปซื้อของฝากที่อัมพรแหนมเนืองในเมืองขอนแก่นหน่อยแล้วก็ ไม่รู้ทำอะไรเลยเซ็งๆก็เลยชวนกันมาเดินเซ็นทรัลขอนแก่นดีกว่านะครับก่อนที่จะเดี๋ยวจะได้ลงไป โคราชเลยนะครับก็อาจจะมากินอะไรง่ายๆตากแอร์เย็นๆหน่อยเพราะว่ารู้สึกอากาศช่วงวันสองวันนี้อ้าวมากนะครับในเมืองขอนแก่นก็อ้าวก็ไม่ได้มาเดินเซ็นทรัลขอนแก่นนาน ยังใหญ่อลังการเหมือนเดิม แต่ก็ดูเก่าไปเยอะเหมือนกันนะครับ นี่นี่คือเซ็นทรัลขอนแก่น โอเค ออกมาจากขอนแก่นนะครับ หมุดแรก stop แรกที่แต่คิดว่าจะเป็น stop เดียวก็พอเพียงพอนะครับ นี่เลย มาที่ Tops Plaza นะครับของ Tops แล้วก็มีตู้ อี วี Station Plus อยู่นะครับ Standalone ไม่มีคนแย่งไม่มีอะไรเลยคือผมก็เล็งมาละเอาอะไรที่ถ้าไม่ใช่ปั๊มเนี่ยดีเลยแต่ว่าก็ อย่างที่ เคยมาแล้วนะครับถ้า Standalone อยู่ตามห้างแบบนี้อย่างเช่น <coughs> ขา ขาที่เราไป นครพนมสินะที่เจอที่บิ๊กซีแถวแถวอำนาจเจริญนะครับแล้วก็เก้าบาทต่อกิโลวัตต์อาวที่นี่ก็เช่นเดียวกัน เก้าบาทต่อกิโลวัตต์อาวนะครับแต่ก็ถ้ามันสะดวกไม่ต้องแย่งใครแล้วก็ให้แฟนกับลูกไป ซื้ออะไรกินนะครับเดี๋ยวผมก็เดินตามไป สะดวกยังไงก็โอเคนะครับเอาง่ายๆดีกว่านะครับจะได้สบายใจด้วยก็เดี๋ยวคงชาร์จ เออตอนนี้หกสิบหกได้นะก็ให้กลับไปถึงสักสักแปดสิบห้าอะไรเงี้ยนะครับหรือเกือบเก้าสิบก็เพียงพอที่จะเข้าโคราชแล้วนะครับ น้องทองกวาว มาถึงในโคราชในที่สุดนะครับระหว่างทางจากที่ออกจากที่ชาร์จที่ท็อปส์มาร์เก็ตอำเภอบ้านไผ่ ก็ เจอฝนกระหน่ำหนักพอสมควรนะครับแล้วทางยาวก็เลยวิ่งได้ช้าๆนะครับก็มาถึงได้ในที่สุด นี้ <coughs> ทุ่มกว่าๆแล้วนะครับมาถึง โรงแรมที่พักเนี่ยชื่อโคราปุระ เป็น boutique hotel ที่ตั้งใจออกแบบเก๋ไก๋นะครับแล้วก็ได้รางวัล อาคารประหยัดพลังงานดีเด่นด้วยนะครับนี่ <coughs> เขามีป้ายเขียวๆอยู่ข้างหลังนะครับจากกระทรวงพลังงาน น่ารักเลย <coughs> นะครับ เจ๋งเจ๋งเจ๋งขึ้นดูแบบแล้วก็ อยู่ใกล้ๆแหล่ง นี่ตรงนี้มี shopping mall อยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็ถนนเส้นหลักอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็ถนนที่ผ่านหน้าเซ็นทรัลเนี่ยอยู่อีกเส้นหนึ่งขนานกันเดี๋ยวเข้าไปดูในอาคารหน่อยเราไปดูในห้องนะครับ เข้าพักที่โรงแรมโคราปุระพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เลยคิดว่าออกมากราบย่าโมอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารี เลยดีกว่านะครับผมก็ไม่เคยมาเลยทั้งชีวิตนี้นะครับได้แต่ขับผ่านโคราชทะลุตลอดคราวนี้ตั้งใจว่าอยากมากราบขอพรย่าโมพาปริมมี่มากราบด้วยนะครับลานอนุสาวรีย์ของย่าโมอยู่กลางเมืองตรงนี้วันนี้อากาศเย็นสบายฝนเพิ่งตกมา แต่ว่าตอนนี้หยุดแล้วนะครับปล่อยนิดหน่อยแต่ว่าเป็นสบายสวยงาม ลานแบบสะอาดสะอ้านเลยนะครับไปเดี๋ยวเข้าไปกราบย่าโมกันดีกว่านะครับ ได้กราบ ย่าโมเรียบร้อยนะครับก็ซื้อพวงมาลัยดอกดาวเรืองแล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนแต่ว่าเขาไม่ให้จุดนะครับก็กราบท่านเรียบร้อยขอพรเรียบร้อยนะครับ ก็ชีวิตหนึ่ง มีบุญได้มากราบ ย่าโมก็คุ้มค่าแล้วนะครับวันนี้วันที่สิบ ปิดจ็อบทุกอย่างแล้วเราได้ ทัวร์อีสานมาครบสิบวันละคืนนี้คืนสุดท้ายพักที่โคราชพรุ่งนี้กลับกรุงเทพแล้วนะครับก็คงไม่มีอะไรละไม่ได้เที่ยวละค่อยๆกลับไปแวะชาร์จตามจุดต่างๆเขาเองนะครับก็ ของน้องกวาว ถือว่า สุดยอดมากสมบุกสมบันพรุ่งนี้จะได้รีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าค่าเสียหายในการวิ่งพาน้องกวาวทัวร์รอบอีสานเป็นเท่าไหร่ยังไงนะครับแล้วก็สมรรถนะอะไรต่างๆจะมาแชร์ให้ฟังในคลิปสุดท้ายคลิปที่สิบเอ็ดนะครับพรุ่งนี้นะครับวันนี้ ขอไปหาอะไรกินในเมืองโคราชแล้วนะครับบ๊ายบาย